ก็ เราจะทำ <laughs> ให้ลูกนะคุณโยมนะ บอกให้ช่วยกันจับไม่ยอมช่วยกันน่ะ นั่งมองอยู่นั่นแหละอืม อืม ไปไหนเอา ลงไปเออพอจะไปทำข้างบน อืม ได้แผล เหล็กบาด ก็ ตอนนี้ได้บ้านแล้วนะคุณโยมนะ อันนี้ก็คือนะยุงเข้าไม่ได้แล้วข้างหลังครอบหมดแล้ว ยัดใต้ตีนหมดแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ว่าลูกเข้ามานอนเมื่อไหร่ เข้าไปนอนเราจะเอามุ้งลงคุณโยม นะลูกเข้าไปนอนเมื่อไหร่เราจะเอามุ้งลง แล้วลูกก็อยู่ในนั้น จะ มุ้งครอบหมดละ เพราะฉะนั้นก็ลองดู วิธีนี้ดู สำเร็จไม่สำเร็จ นะก็ติดตามกันแล้วกันนะคุณโยมเนาะอย่าว่ากันก็แล้วกัน ทำให้ลูก ทำแก่ต้องให้ไปทำทำได้ทำไหว เดี๋ยวยังไง พวกโยมก็จะซื้อพวก เป็นที่ดักยุงก็ดีที่ไล่ยุงก็ดีหลายๆอย่างกำลังจะส่งมาก็อนุโมทนาด้วยนะลองวิธีนี้ดูก่อนคืนนี้ นะ ติดตามดูกันโยมนะว่า จะสำเร็จหรือไม่ อ่าเรารักลูกเนาะเรารักเขาก็ทำให้เขาละโยม นะเจริญพร เห็นพ่อทำงาน ทำบ้านอยู่ ลูกก็ขึ้นไปนั่งข้างบนรอคุณโยมอาจจะได้ไม่ไม่ไม่เกะกะพ่อ นะอย่าฉี่ออกมาก็พอลูก <laughs> นะตอนนี้นั่งข้างบนสบายๆคุณโยมชิวๆเลย นะลมมันเย็นข้างบน นะ อ่ะก็เดี๋ยวยังไงคืนนี้ติดตามดูแล้วกันคุณโยมว่า นะลูก อยู่กัดไหม <laughs> สาธุ โอเค คืนนี้เจอกัน